นี่ก็พอเขาทอดเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะ เตรียมทำนะครับ อ่าเมื่อกี้เสียงแมวทำอะไรหล่นข้างร้าน <laughs> โอ้ต้องใส่น้ำต้องใส่น้ำร้อนด้วยนะ แป้งแป้งนี้ผสมมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ผสมมาเรียบร้อยแล้วแป้งหรือเป็นผง
เป็นแป้งผสมมันฝรั่ง
อ๋อแป้งผสมมันฝรั่ง แล้วก็ปั่น นานไหมครับเนี่ยนะปั่นนานไหม
ก็จนกว่าแป้งจะละเอียด
ประมาณกี่นาที สองนาที ครับ ชูรสขนมทอดสเปน ก็เวลาที่เขา ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผง ผงไอซิ่ง เขาก็จะเขย่าเขย่านะครับ เขาบอกว่าโดยมากจะใส่ให้สองอย่างไม่อยากใส่ให้มากกว่านั้นกลัวจะไม่ประทับใจลูกค้า นะครับ อันนี้ก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆ รสอะไรขายดีที่สุด ช็อกโกแลต อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ช็อกโกแลต
ไม่ผสมอ๋อผสมด้วยบางครั้งอันดับหนึ่งเลยที่แบบเจอมา
จะเป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตล้วนๆ อืมขายดีสุด นี่ก็พอเขาทำเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ปั่นแป้งเสร็จแล้วประมาณสองนาที อ๋อเขาก็จะมีกระบวยนะ เพื่อจะมาเสียบตรงนี้แล้วบีบออกมากระบวยรออยู่ก็จะเอาแป้งแป้งที่เห็น ใส่ลงไปในกระบวยนั้น
รสอะไรดีคะ
นี่อยู่ที่ ร้านชูรสขนมทอดสเปนนะครับในงานบุ๊กทับแก้วบุ๊คแฟร์นะครับวันที่สองกุมภาพันธ์ห้าแปด ร้านของคุณขานะครับคุณขา เข้าตอนนี้ไปออก YouTube ช่องพี่นะครับ Sithichok เก้าทำรายการอยู่อาเชิญได้เลยครับ ถ้าไม่อยากออกสื่อหันหลังไปทางนู้น <laughs> พูดส่งเสียงไปอย่างเดียว <laughs> นี่นี่อ๋อต้องมานวดหน่อยนึงพอเขามานวดหน่อยนึงปุ๊บ เขาก็ปั้นเป็นก้อนให้พอดีกับถ้วยนี้ จำได้ว่าครั้งแรกที่มาชิมปกติบางครั้งก็มีให้ชิมนิดนึงใช่ไหม อ่าถ้าคนไม่เคยไม่เคยซื้อทาน เขาก็จะคุยไว้เลยว่าเดี๋ยวรับรองจะติดใจ แล้วแล้วก็ติดใจจริงๆนะผมก็ชอบนะ แล้วหลายคนก็โอ้ขายดีครับเนี่ยขายดี ลูกค้าเนี่ยมากันเยอะเลยเนี่ย เอามาแล้วตอนนี้ใส่กระบวยเสร็จแล้ว ก็จะมาใส่ข้างใต้นี้นะครับ นี่เข้าไป เนี่ยเขาจะมีรูข้างล่างนะเป็นรูรู ออกมาละกี่อันคอยดูแล้วกัน ลูกค้ามาเรื่อยๆขายดี ออกมาอีกอันหนึ่ง อ๋อ ไม่ให้มัน กันความชื้นออก อุปกรณ์ตอนนี้เนี่ยเหมือนที่กะลาสีเรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบีบขึ้นบีบลง แล้วก็มีกรรไกรอันนึง เตรียมตัดอันนี้ คนมาซื้อแล้วนะครับนี่มาแล้วครับ ออกทีละสองสายนะครับออกทีละสองสาย แล้วเขาบอกไหมว่าอันหนึ่งยาวประมาณกี่นิ้วหรือว่ากะประมาณเอา ประมาณนะครับไม่ซีเรียสอะไรมากนะครับ อ่า ไม่ได้เคร่งเครียดอะไรมากก็คือเอาประมาณนี้ยาวประมาณนี้ พอนั้นปุ๊บ หมดแล้วอ๋อหมดไปแล้วหนึ่งถ้วยโอ้โหแป๊บเดียวนะ ยังเผลอไม่ทันมองแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับอันหนึ่ง บีบแป๊บเดียวมาอีกหนึ่งกระบวย อ่าตอนนี้ก็นะครับของผม น้องครับพี่รบกวนสักสามนาทีสองนาทีได้ไหม ถ่ายถ่ายพี่หน่อยย้อนกลับมา
มาเดี๋ยวถือให้เชน
หันหันมาอย่าทำ
ถือให้
ตรงนั้น ให้เห็นก็นี่นะครับนี่นี่ผมก็มาอุดหนุนแล้วปรากฏว่ามาถ่ายทำรายการ YouTube นะช่อง Sithichok เก้านะ ใส่ทุกอันเลยแต่แต่ระหว่างถ้าเกิดนานมากเนี่ยมันก็จะแข็งหน่อยใช่ไหมครับ ถ้ากินเลยตอนอุ่นๆเนี่ยจะอร่อยดีก็ทานมาหลายรอบแล้วแหละครับบางปีก็ซื้อหลายถุงอยู่อันนี้น้องเขาอยากรู้ว่าใส่ทุกรสแล้วรสชาติจะเป็นไง อร่อยครับสำหรับคนชอบของแปลกครับ <laughs> ตอบแล้วเขาก็ถามว่าทานแล้วจะเป็นไงต่อร่างกายหรือเปล่าฮะพรุ่งนี้จะมาบอก <laughs> ขอบใจน้องๆมากเลยนะครับ โอเคครับน้องขอบใจมากครับ นี่ ชูรสขนมทอดสเปนนะครับ สามสิบบาทเท่านั้นอืม ขอบใจทุกๆคนนะครับ แล้วไปติดตามดูได้ที่ช่อง Sithichok เก้านะครับ จบด้วยในคาถาอย่างนี้